สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งว่าแวะๆกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะคือเก่าค่ะพี่น้อง อะไรที่เป็นกระแสเราจะหยิบยกมาโดยเฉพาะประจวบเหมาะกับความในใจที่มันมีอยู่เหลือหลายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็เลยหยิบยกมาพูดและก็ถือว่าขยายถือว่าเล่าให้ฟังความในใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอาจจะไปตรงกับใจหลายคนหลายท่านที่ท่านติดตามข่าวคราวอยู่อะไรที่เป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดอะไรอย่างไรเราก็จะหยิบยกมาถือว่ามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอมาขยายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อประสบการณ์เสี่ยไหอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะตามตามตามที่เราติดตามเนาะพี่น้องเนาะประสบการณ์เสี่ยไหเนี่ยก็มีประสบการณ์เยอะแยะคู่เสียงไหลเนี่ยสิพาเกิดบอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะดราม่าทำไมเด็กกำลังรุ่งตปทก็คือต่างประเทศนี่แหละค่ะอย่าเผือกหยุดได้แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นคอมเมนต์ที่มาดามหน่อยเกาะติดสถานการณ์อย่างนี้แล้วกันแต่ก็มีผู้คนที่ คิดบวกคิดลบก็มาเขียนคอมเมนต์เมื่อวานก็เยอะแยะมากมายแต่ก็ตอบไม่ทันหรอกนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าพอดีมาดามหน่อยงานยุ่งมากๆช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ตอบก็ยกยอดมาถือว่าสรุปในการที่ท่านเขียนคอมเมนต์มาประมาณนี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาดามหน่อยก็ได้ไปดูเมื่อวันสองวันแล้วล่ะที่เสี่ยไหได้ออกมาพูดคุยเหมือนกับประชดประชันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยถึงได้ขึ้นหัวข้อคำว่าประสบการณ์เสี่ยไหมันก็มีแต่เจ้ากระบอกเคสเนาะพ่อใหญ่เนาะนั่นแหละค่ะพี่น้องคะพ่อใหญ่ไหเจ้ากระบอกเคสเขาก็เป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่ไหนะพี่น้องนะบ่ต้องไปสืบเสาะแสวงหาอะไรมาดามหน่อยคนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี ของผู้ใหญ่พ่อใหญ่ไหนี่แหละค่ะไม่ว่าเสี่ยไหพ่อใหญ่ไหนี่แหละค่ะว่าเจ้าสิอ่าว่าเรื่องดีเรื่องร้ายยังยังใดข่อยก็เป็นผู้ที่ ติดตามเจ้าก็แล้วกันนะพ่อใหญ่ไหนะ เอายาวไปค่ะพี่น้องคะวันนี้ถือว่าตื่นสายนิดนึงค่ะเพราะว่า นอนบ่อยากตื่นนะนะค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาพูดคุยกันค่ะพี่น้องค่ะคำว่าประสบการณ์พ่อใหญ่ไหนี่ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็แกทำคลิปทำการไลฟ์สดวันนั้นอ่าแกก็พูดในทำนองอย่างนี้เราสรุปคร่าวๆแล้วกันพี่น้องค่ะอ่าพ่อใหญ่ไหเพิ่นก็มาสรุปว่ากับการที่แรกๆอ่ะเพิ่นก็พูดถึงน่าจะหมายถึงน้องอาร์มนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านั้นน่ะนะคะแต่เผอิญจวบเหมาะกับตรงนี้พอมามีดรามงดราม่าแกก็ของขึ้นคือกันประมาณนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไอ้หยุดได้แล้วไอ้พวกมึงกูป้งกูปั้นอะไรยังไงแกก็ด่าไปน่ะนะคะก็ตามสไตล์แกก็ไม่ว่ากันล่ะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าข่อยก็ฮู้ว่าเป็นอาชีพของเจ้านั่นล่ะพี่น้องค่ะประมาณว่าเต้นคุบผู้ใดที่อยู่ในกระแสเจ้าก็เต้นคุบหลังมาปุ๊กมาปั่นดังบางบ่ดังบางก็เป็นปกติของเจ้านั่นแหละแต่เหตุการณ์ที่พูดนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ถือว่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะจอบเบิ้งจังทีก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะจะเต้นคุบไปเต้นคุบมาว่าสิเอาผู้นั้นมาดงมาดันมาปั่นมาให้ดังนั่นน่ะมันสิดังหรือมันสิพังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโดยเฉพาะคู่เสียงไหล คู่หนูผีตกปองแปงนี่ซึ่งมาดามหน่อยอ่าเจ็บจนฝังใจบอกไปหอดตาย เพราะว่ามีบางคนบอกว่าอ่าเด็กมันกำลังรุ่งจะพูดทำไมอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศมึงก็รู้ดีอะไรอะไรประมาณเฮ้ยอยู่ต่างประเทศแล้วมาติดปิดหูปิดตาปิดเตรดไม่ให้ติดตามข่าวหรอเนาะเออจังสี่มันก็มักมาเขียนคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมึงเอาส่วนไหนคิดไอ้ประเภทว่าอยู่ต่างประทงประเทศอีย่าอยู่ต่างประเทศก็มีแต่มึงนี่ละที่เว้าประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกกันเบิดบานนั่นล่ะนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นการสื่อส่อแววในส่วนที่มันเป็นโซเชียลอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะแต่ผู้คนที่เขาติดตามนี่เขาก็ติดตาม ก่อนหน้านั้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผู้คนติดตามแสงทองฟินแลนด์นี่เขาติดตามเยอะแยะมากมาย แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นกับเขาโดยตรง แล้วมันมันแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะคนที่อินอย่างหม่อมแม่นี่หม่อมแม่ก็อิน แล้วก็เป็นการที่เหมือนกับสมมุติตัวเองเป็นน้องแพรวน้องบิ๊กตลอดเวลา แล้วพอมาเห็นแบบนี้แล้วแน่นอนล่ะค่ะคำว่าลืมบุญคุณคนแทงข้างหลังนี้มันมาอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วความเจ็บใจนี้มันจะให้หยุดง่ายๆก็เป็นไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องค่ะคอมเมนต์บอกว่าเด็กมันกำลังรุ่งไปอีสาตาลอนเขาอีหยังพ่อได้แล้วหยุดได้แล้วบ่ต้องมาบอกเรื่องเขาได้แล้วอะไรจังไงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะข้อที่หนึ่งมันเป็นอาชีพมึงเข้าใจบ่คนที่คอมเมนต์อ่ะนะคะ พูดอีหยังก็ได้ในโลกนี้ในโลกนี้มีคนชมคนฟังอย่าลืมด้วยล่ะพี่น้องนะโดยเฉพาะคนที่เขียนคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพราะว่าช่องนี้ช่องหิวแสงจริงๆพูดได้ทุกเรื่องกับพี่น้องค่ะที่อยู่ในบนโลกนี้ขนาดเจ้าของนี่อายุก็สิหกสิบแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเยอะคุณป้าคุณหน้าคุณยายคุณตายหงตายหายยังกับว่าไปกับว่าหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญก็คือคนมักคนมักเว้าคนมักติดตาม แล้วก็คนขั้นแขวโดยเฉพาะเป็นคนๆไปเนี่ยมันก็เป็นการเฉพาะตัวที่จะออกมาพูดออกมาเล่าออกมากล่าว ถ้าจะบอกว่าเด็กกำลังรุ่งมึงหยุดได้แล้วมึงอยู่ต่างประเทศมึงรู้ดีอยู่ต่างประเทศมันนางบอกแวะๆอย่างจังไดมึงเฮ็ดคอนเทนต์อย่างอื่นคนบ่เบิ่งมึงติเอาหามึงเอ้ยก็เหมือนกับเขากินเหล้านั่นล่ะมึงไปถามคนกินเหล้าเฮ้ยทำไมมึงกินเหล้าวะเอาสมมติอะนะแล้วถ้าไอ้คนนั้นมันตอบมาว่าเอากูลองทาดูแล้วมันบ่เมากูจำเป็นต้องกินไปได้บ่ล่ะเออเขาตอบคำนี้ไปได้บ่แล้วก็เหมือนกันนั่นแหละครับพี่น้องค่ะยิ่ง เอฟ ซี ฝ่ายติงทั้งหลายนี่ก็จะเป็นการเมื่อวานมีคนชื่ออะไรนะเมื่อวานนะมีคนชื่อแดนชื่อดอนชื่อแดนอะไรนั่นน่ะนะคะ D D E N หรือ D O N หรือ D อะไรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเออมีการมาเขียนว่าโอ้ยเขากำลังโด่งกำลังดังหยุดพูดได้แล้วอะไรยังไงเออก็ดีนะมึงมานั่งพูดแล้วก็ทำให้เขายิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมองใดล่ะดีขึ้นมองใดอันนี้อันนี้อยากถามนะดีขึ้นมองใดกูถามนะอันนี้คือเราเดิมทีเราไม่ได้แอนตุ้งแอนตี้เพียงแต่ว่าเรามาเจ็บใจตรงที่หนึ่งแหละลืมบุญคุณแทงข้างหลังเขาผู้มีพระคุณอย่างที่เราว่าก็นึกถึงการเป็นธรรมดาบ้านๆของเราปกตินี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่จะช่วยจะอยู่จะดันใครสักคนหนึ่งสองคนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาแทงข้างหลังแบบที่ไม่มีเหตุผลในการที่จะมาทงมาแทงข้างหลังเนี่ยความเจ็บใจมันมีอยู่แล้วไงคะพี่น้องค่ะนี่คือคนที่มองในสิ่งเป็นกลางๆและมองหาความยุติธรรมนะคะพี่น้องค่ะ อ่ามันก็จะเหมือนกับว่ากับการที่ถ้าเป็นพี่น้องถ้าเป็นพวกเราเองถ้าเป็นคนปกติอะไรก็ตามเนี่ยต้องการที่จะให้คนหนึ่งผลักดงผลักดันขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไอ้ไอ้เขาโด่งดังเขาดีเขามีเงินมีทองมีชื่อเสียงโดยที่อาศัยฐานเสียงของตัวเองที่มีอยู่แล้วอันดับหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่อยู่ๆแล้วมีการมาหักหลังมีการมาโน่นมานี่เพราะก่อนหน้านั้นทุกท่านก็ยังคงจะจำได้ว่าโอเคหลังจากที่มีปัญหากันแล้วอีหลานตัวดีเนี่ย อันนี้คือเราได้ยินจากแพรพราวพูดออกมาเต็มปากเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าตอนนั้นถ้าใครติดตามก็คงจะได้ยินบอกว่าแพรพราวก็บอกว่ากับการที่ ไม่ได้ไล่หลานออกเพียงแต่ว่าไลน์ไปถามหลานบอกว่าจะขึ้นเวทีเวทีไหมก็บอกว่าไม่ขึ้นเอาตกลงจะไม่ขึ้นใช่ไหมเวทีจะไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ก็บางคลิปก็มีการ อ้างว่าต้องไปเรียนหนังสือประมาณนั้นแหละแต่อยู่ๆไม่กี่วันก็ไปโผล่ช่องนั้นช่องนี้อะไรยังไงนั่นคือสิ่งที่มันน่าเจ็บใจไหมมันเจ็บใจอยู่แล้วแล้วก็เราคนที่ฟังอยู่เนี่ยมันก็อินไปตามไงครับพี่น้องคะเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วไอ้พวกที่หูไม่มีไม่มีหูไม่มีตาเนี่ยพวกสมองหวกหวกเนี่ยก็จะเป็นมาโอ้ยดีดีดีอะไรไม่ได้ว่าพ่อใหญ่ไหนะพี่น้องค่ะเพราะว่าเสี่ยไหเนี่ยก็เป็นอาชีพของแกอยู่แล้วว่าใครจะเป็นกระสงกระแสแกกระโดดคุบปั๊บปั๊บนั่นน่ะอันนี้ไม่ว่ากันกับเสี่ยไหแต่เสี่ยไหก็จะบอกว่ามึงจะมาดราม่าทำไมคือพูดรวมๆนะคะพี่น้องค่ะมึงจะมาดราม่าทำไมแล้วเสี่ยไหก็ก็ถือว่ามีประสบการณ์อย่างเช่นเสี่ยไหออกมาพูดเองเมื่อ สองสาม วันที่แล้วบอกว่ากับการที่ตอนแรกที่เจอกูเนี่ยที่ยังไม่โด่งไม่ดังเนี่ยก็คานเขาเข้ามากระเช้าเข้ามาคานเขาเข้ามากระเช้าตามแล้วก็มากราบมาไหว้อย่างนี้พออาจจะคิดว่าตัวเองโด่งดังนิดหน่อยอะไรอย่างไรก็เป็นประมาณตีโตออกห่างเพิ่นว่าถือดอกไม้เอาเยาะเอาเยาะมาสามสี่ดอกกรวดน้ำให้กูด้วยเพิ่นว่าเออเจ้าก็หูตัวละพ่อใหญ่ นี่คือประสบการณ์ของพ่อใหญ่ไหนั่นแหละแต่เจ้าก็บ่เอาประสบการณ์นี้มาเป็นบทเรียนเนาะอันนี้คือพูดในฐานะที่ เอฟ ซี ติดตามพ่อใหญ่ไหอยู่นะคะพี่น้องคะเข้าใจอยู่ว่าเขาอาชีพนั้นก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่การที่มีประสบการณ์เราก็เอามาเขาเรียกอะไรเอามา เขาเขาเรียกอะไรเอามาปลูกมาปั้นอะไรอย่างไรเนี่ยมันทำให้เจ้าเสียซื่อๆหรอกค่ะพ่อใหญ่อันนี้คือคอยกระวังดีนะนะคะพ่อใหญ่ไหนะแล้วแล้วมีคำเนืองของแพรวพราวที่พูดน้องแพรวพราวพูดบอกว่ากับการที่ก่อนหน้านั้นก็จะไม่มีการแม้กระทั่งแชร์จนบังคับให้หลานแชร์ให้หน่อยว่าโอเคเราจะมาทำคลิปทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะให้ผู้คนมาติดตามก็คือช่วยกันแชร์หลายช่องหลายทางนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นปกติของการทำโซเชียลมีเดียในการที่อาศัยหลายสื่อหลายคนที่มีการแชร์ตอนที่อีหลานตัวดีเนี่ยอยู่กับเขาเขาก็ไม่เคยที่จะมาแชร์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าพงหน้าเพจหน้านู่นหน้านี่จะไม่มีการชงการแชร์อะไรเลยมีแชร์อยู่ครั้งหนึ่งที่แพรพาพูดทุกคนก็จำได้ที่ติดตามตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆนะคะพี่น้องคะที่แพรพาออกมาพูดนะเพราะว่ามันก็มันก็ได้ไปขยายในทาง TikTok เหมือนกันนะคะพี่น้องคะบอกว่ากับการที่ ให้หลานเนี่ยแชร์ออกไปหน่อยอะไรยังไงต่อกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรยังไงหลานก็ไม่แชร์จนถึงขั้นบังคับมีอยู่แชร์เดียวที่มีการแชร์ออกไปเพราะว่านั่นที่แชร์ออกไปนั่นเพราะว่าเป็นการบังคับจากแพรวพราวนั่นคือแพรวพราวพูดมาโดยตรงนั่นก็เท่ากับว่าเขามีปัญหามาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะถ้าจะพูดตามความเป็นจริงเพราะว่าเด็กมัน อีคนนี้เอออีหลานตัวดีเนี่ยก็คือความที่ไม่มีบุญคุณความที่ลืมบุญคุณคนที่ที่ไม่คิดว่าใครเป็นบุญคุณ มันก็จะย้อนมาหาพ่อใหญ่ไหนี่ไงเออตอนนี้ก็โอดีดูดีอะไรยังไง แต่คนที่ไปดูคนที่ไปจ้องคนที่ไปดูไปอ่าอ่าติดตามอยู่เนี่ย เจ้าก็อย่าไปดีใจว่าเขาติดตามเพราะว่าชื่นชมหรอกเด้อเขาติดตามไปอยู่ว่าเขาจะกระทืบซ้ำอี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 คู่หนูผีเสียงไหลตกปองแป้งอีหนูผีลิงตกปองแป้งแม่งดองแดงเนี่ยมันจิตายตอนใดมันจิจบตอนใดไงมันจิใส่เวลานานบอในการจบไง ก็บ่ได้บอกว่าดีใจได้โอ้คนดูเป็นหมื่นเป็นแสน คนไปวิวดูหรือพูดเรื่องอะไรอะไรตอนนี้เหมือนกับที่ เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าเด็กมันกำลังดังดังบ่องใดและดังแบบใดล่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เอฟ ซี คนหนึ่งอย่างที่มาดามหน่อยแล้วบางคนก็มามานั่งเขียนอ่าอ่าตปทต่างประเทศมึงรู้ดีมึงก็ไปพูดว่ามึงหยุดพูดได้แล้วอะไรยังไง ยิ่งมีคนเขียนแบบนี้ โดยเฉพาะไอ้ไอ้ติ่งติ่งทั้งหลายที่มาเขียนนี่แหละ มันก็ยิ่งเป็น ยาชูกำลังไงคะพี่น้องคะยิ่งจะทำให้มาดามหน่อยสินางบอกเบิดมือพุนละนะคะพี่น้องคะเออแต่ละมือแต่ละเวนจำไว้ด้วยพี่น้องเด้อด้วยความเคารพค่ะพี่น้องคะในเรื่องคู่เสียงไหลเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้หนูผีไอ้ตกป๋องแป้งนี่แหละไอ้ลิงนาลิงตกป๋องแป้งนี่แหละค่ะไอ้เด้งไอ้เด้าไอ้เด้งเด้งมันได้ก็บ่เป็นตะเบิงหรอกค่ะพี่น้องค่ะไอ้น้องนาริตะแค่น้องนาริตะยางเงียบเงียบ ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บซื่อๆนี่คนยังเบิ่งเป็นแสนๆแล้วเออภาษา โอ้ยอันนี้นะมึงอะพยายามที่จะเอาสื่อเอาเสียงพยายามมาเด้งมาดาวเพื่อจะดึงดูดอยู่ไอ้ที่เขาไปเบิ่งเนี่ยมึงจะไปไปดีใจว่าเขาเบิ่งเพราะว่าชื่นชมมึงเด้อเขาเบิ่งว่าโอ้โหความทุเรศของมึงเนี่ย จะมามากน้อยแค่ไหนมาในทางไหนอีกอะไรอย่างไรนะคะบักหนาหนูผีนั่นนะคะพี่น้องคะแล้วก็อีหลานตัวดีนี่แหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือความแค้นส่วนตัวนะคะ พี่น้องคะเขียนมาก็ไม่ว่าไม่ผิดหรอกค่ะในการเขียนคอมเมนต์น่ะนะคะติงติงทั้งหลายก็เขียนมาแต่ก็ต้องขอโทษกับใครเดี๋ยวพยายามที่จะขึ้นเวทีอยู่เหมือนกันค่ะพี่น้องคะจะได้ตอบคำถาม เพราะว่าอ่านคือ มันเยอะเกินไปบางทีก็อ่านไม่จบหรอกค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เอฟ ซี ของมาดามหน่อยที่มาแชร์ไอเดียนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็มีติ่งมีกี่คนเนี่ยหรอกห้าคนสิบคนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะในคลิปที่แล้วคนดูเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นนั่นนะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็เท่ากับว่าโอเคในสิ่งที่เราพยายามที่จะสื่อสื่อสื่อสารถ่ายทอดนี่ก็เป็นเพราะว่าความที่เรามีปัญหาในใจนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่รับไม่ได้กับคนที่เนรคุณอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะก็พอใหญ่หายเจ้าก็มีประสบการณ์แล้วพูดใน สองสาม วันที่แล้วกรณีที่ แรกๆก็คันเขาเข้ามาก็เช้าก็ตามมานานไปก็คิดว่าดังสี่ห้าดอกตามมาแถมกวดน้ำให้กูอีกตอนนี้เป็นไดแล้วเจ้าเอาคำนี้เจ้าก็มาย้อนถึงปัจจุบันย้อนไปดูตรงนั้นที่เจ้าพูดสองสามวันนี้นะแล้วก็เอามามาเปรียบเทียบใส่กับไอ้คู่นรกแตกเนี่ยเจ้าก็ร่องเบิ่งล่ะค่ะพ่อใหญ่ในคอยหวังดีต่อเจ้าด้วยพ่อใหญ่ไหนะคะฉะนั้นเจ้าสิบอกว่าโอ้ย ใครก็ตามที่มาเขียนมาไปเป็นรามงรามาเด็กกำลังรุ่งมึงจะไปสกัดดาวรุ่งอ่ะพอได้แล้วหยุดพูดได้แล้วกูสิบอกหอดกูตายเขาโล่งค่ะมันแง้มฟ้าโล่งได้กูสิถือขากล้องได้นะนะคะก็สิเบ้าคือกันนะกับพี่น้องค่ะเพราะความแค้นในใจเนี่ยความเกลียดความสั่งนี่มันหลายคักค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิบอกว่าเอามึงมาเขามึงติดตามเขาเฮ็ดหยังเฮ้ยถึงฉันเป็นคนบล็อกทุกเส้นทางในการที่ชื่อของมันเองเพจของพวกมันเองนะไอ้ไอ้สองไอ้ไอ้สองตัวดีหนูผีเนรคุณเนี่ย บ่มีหรอกค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยบล็อกแล้วแต่อย่าลืมว่าคนอื่นแชร์นู่นแชร์นี่คนอื่นพูดถึงอะไรยังไงโดยเฉพาะพ่อใหญ่ไหก็ยังพูดถึงอยู่ข่อยกับไปติดตามพ่อใหญ่ไหข่อยบ่ได้บล็อกบ่ในส่วนตัวแล้วข่อยก็มักพ่อใหญ่ไหนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะถึงเจ้าจะโดดคุบนู่นนี่ก็เป็น character ของเจ้าในการที่เจ้าทำคอนทงคอนเทนต์หรือเป็นการเฉพาะตัวของเจ้าที่โดดคุบสารพัดเพื่อฟลุกเหมือน เอฟ ซี มาดามหน่อยพูดนั่นแหละพ่อใหญ่ไหแล้วก็เป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วเพราะว่าแล้วก็คุบไปคุบมาเพื่อแล้วฟลุกอ่ะฟลุกกับฟลุกข่อยสิรอโสหน้าหน้าตอนท้ายกันแล้วกันโอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะพยายามขึ้นเวทีสดอยู่เพื่อที่จะได้ตอบคำถามจะได้มีเวลาเพราะการพูดในการ ทำคลิปเนี่ยมันมันมันกระชับด้วยเวลาค่ะพี่น้องค่ะก็พยายามที่จะพูดไวบางคนก็บอกว่าพูดไวฟังไม่ทันก็ขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะพยายามช้าลงถ้ามีการทำการออนไลน์ทำการไลฟ์สดนะคะพี่น้องค่ะก็ฝากติดตามได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะช่องหิวแสงกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอ่าแต่ก็ค่าใจถามพ่อใหญ่ไหว่าเจ้าก็บ่คิดเนาะพ่อใหญ่ไหเนาะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ